ครับชาวราศีกุมทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับฟังคลิป ของเราในช่วงนี้ก็คงเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว ก็จะได้สิ้นปีเก่าและก็จะย่างเข้าปีใหม่ สำหรับชาวราศีกุมนั้น ถ้าหากว่าปีที่ผ่านมานั้น สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ อยู่ในปีเก่าแต่สำหรับปีใหม่นั้นก็ขอให้ ชาวราศีกุมนั้นพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเหมือนน้ำคงคาในบ่อทราย ถ้าท่านคิดอยากจะได้ทางโชคทางลาภก็ขอให้ท่านได้ลาภก้อนโต ชาวราศีกุมทุกท่านนั้นในช่วงก่อนจะสิ้นปีเก่า ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกหลายอย่าง ชาวราศีกุมทุกท่านนั้นการเปลี่ยนแปลงนั้น ก็จะครอบคลุมไปทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ดวงชะตาโชคลาภและความรัก ชาวราศีกุมทุกท่านช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่เขาเรียกกันว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ จะมีเกณฑ์หรือว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง สำหรับชาวราศีกุมนั้น ในด้านของการเงินในช่วงนี้ ภายในช่วงของสิ้นปี ชนต้นปี ก็ขอบอกได้เลยว่าชาวราศีกุมนั้น จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายพอสมควร คุณจะได้ทั้งเงินเดือน เงินโบนัสรวมของขวัญ อย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน บางท่านก็ เปิดการค้าขายก็จะขายอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีคนหรือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมายตลอดทั้งวัน ถ้าท่านทำการค้าขายทางออนไลน์ ก็จะขายดิบขายดี จะเป็นจุดเด่นในการค้าขาย อย่างมาก แต่ก็ต้องระวัง อาจจะมีรายรับ หรือว่ารายจ่าย เพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันคุณอาจจะมีการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย โดยที่ท่านไม่คิด หน้าไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง บางครั้งก็ไปเที่ยวนอกสถานที่บางท่านก็ จัดงานกินเลี้ยงซื้อขนมเลี้ยง ซื้อของฝัน ซื้ออีกหลายๆอย่าง ชาวราศีนี้ก็จะต้อง มีการใช้จ่ายเหมือนกัน ไม่ว่าจะซื้อโน่นซื้อนี่ ซื้อของขวัญในช่วงของ ต้อนรับปีใหม่นี้ เราก็จะมีการจ่ายอยู่ มิขาดสาย ชาวราศีกุมนั้นในช่วงนี้เรามาดูเรามาดูในด้านของการงาน งานทุกอย่างที่ท่านทำอยู่นั้น ก็ถือว่าเป็นงานที่ดี ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานส่วนรวม ในช่วงนี้จะมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบเราอยู่เสมอ คอยอิจฉาตาร้อนหรือคอย ไม่คิดดีกับเรา เราก็ไม่มีดีอะไรมากนัก แต่ก็พอถึงในช่วงนี้ คนที่เขามาแกล้งเราก็จะแพ้ภัยในตัวเอง และจะออกจากชีวิตของเราไปได้ แต่ถ้าใครคิดที่จะเริ่มทำงานใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานทางออนไลน์หรือว่างานค้าขาย ก็จะดีให้ท่านเริ่มได้เลยในช่วงนี้ เพราะจะเป็นโอกาสที่ดี หรือเรียกว่าเป็นโอกาสทอง สำหรับคุณ และอีกอย่างหนึ่งคือการ ที่ได้โชคลาภ ก็ขอให้ท่านอยู่ที่อยู่ในราศีกุมนั้น อย่าทิ้งโอกาสอันดีงาม ท่านอาจจะทำอะไรก็จะรุ่งเรืองมีความสำเร็จ จะเฮงเฮงปังปังก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น ดีมาก ดีกว่าในช่วงที่สองปีหรือสามปีที่แล้ว พูดง่ายๆว่าสิ่งที่เคยทุกข์ กายทุกข์ใจนั้น ก็จะกลาย หายไปในช่วงนี้ เราจะทำอะไรก็จะ ทำได้ง่ายผิดกับเมื่อก่อนนี้ เราจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดอยู่เสมอ แต่ต่อจากนี้ไปจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างสูง เรามาดูในด้านของความรักชาวราศีกุมนั้นในช่วงนี้ ถ้าท่านยังเป็นโสดบางท่านนั้นก็อาจจะสละโสดได้ จะได้เจอเนื้อคู่ ของคุณ จะเป็นคนที่ดีมีฐานะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ไม่มีโลเลเป็นคนพูดจริงทำจริง ถ้าได้อยู่ร่วมครองเรือนก็จะมีความสุขตลอดไป สำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วถ้าคบกันมานาน และแต่ยังไม่มีบุตรไม่มีธิดา แต่ต่อจากนี้ไปคุณก็อาจจะมีบุตรหรือว่ามีธิดาเกิดขึ้น บุตรที่เกิดขึ้นมานี้ก็จะเป็นบุตรที่โตเร็วและเฉลียวฉลาด เรียนเก่งเรียนดี จะเป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่ จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยอีกต่อไปได้ ภายในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไว้ใจใคร อย่าให้ใครมาขอยืมเงิน อย่าให้ใครมาชวนเราไปทำค้ำประกันอะไร ก็ขอให้เราระวังเขาไว้ทั้งหมดนี้ ชาวราศีกุมต้องคอยระวังให้ดี สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นที่ฟังคลิปของเราจงมีความสุข อย่าได้ทุกข์ใจมีเงินใช้ไม่ขาดมือ คิดอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ดังสิ่งนั้น ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ